วัดฉลอง วัดฉลอง หรือ วัดไชยธาราราม วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ที่ตำบลฉลอง อำเภอเมืองภูเก็ต เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน แต่ก็ไม่มีบันทึกที่แน่ชัดว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อใด มีเพียงชื่อปรากฏในหลักฐานบันทึกของรัชกาลที่สาม และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปลี่ยนชื่อวัดฉลองเป็นวัดไชยธารารามนั่นเอง ตามประวัติเล่าว่า พระอุโบสถของวัดฉลองถูกสร้างขึ้นด้วยแรงกายและแรงใจของชาวบ้านที่ช่วยกันขุดสระขึ้นมา แล้วสร้างอาคารเป็นอุโบสถขึ้นกลางสระน้ำ ต่อมาได้มีการสร้างพระอุโบสถใหม่ขึ้น เป็นแบบสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ที่สวยงาม ภายในพระอุโบสถยังเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อแช่ม หรือพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ญาณมุนี พระเกจิชื่อดังที่ชาวภูเก็ตให้ความเคารพนับถือ หากย้อนไปสมัยที่มีการต่อสู้กับพวกคนจีนที่ก่อการกบฏ หรือเรียกกันว่าอั้งยี่ หลวงพ่อแช่มได้ให้ความช่วยเหลือเป็นที่พึ่งพิงแก่ชาวบ้าน พร้อมมอบผ้าประเจียดสีขาว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ จนได้รับชัยชนะในที่สุด เมื่อมองลอดผ่านหน้าต่างพระอุโบสถออกไป เราจะเห็นกุฏิจำลองหลวงพ่อแช่ม มีลักษณะเป็นเรือนไม้ทรงไทยยกพื้นสูง ซึ่งภายในจะมีหุ่นขี้ผึ้งหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อสามท่าน คือ หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อช่วง และหลวงพ่อเกลื้อม อีกหนึ่งสถานที่สำคัญในวัดฉลองที่ต้องแวะมาไหว้สักการะคือ พระมหาธาตุเจดีย์ พระจอมไทยบารมีประกาศ ที่สร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระมหาธาตุเจดีย์แห่งนี้ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ตามประวัติเล่าว่า เจ้าอาวาสวัดสัมโพธิหาร ประเทศศรีลังกา ได้มอบพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเดิมเคยอยู่ในเจดีย์ของเมืองอนุราธปุระ ที่เคยเป็นเมืองหลวงเดิมของศรีลังกา ให้แก่วัดไชยธาราราม และบรรจุอยู่ในพระธาตุองค์นี้ เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชา นักท่องเที่ยวสายบุญท่านใดที่แวะมาเที่ยวภูเก็ต ห้ามพลาดที่จะมาสักการะและขอพรหลวงพ่อแช่ม และสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ